สวัสดีครับ The Compete ขอแนะนำนวัตกรรมล่าสุด เครื่องพิมพ์บัตร PVC HiTi CS 270e เครื่องพิมพ์บัตรโฉมใหม่ ดีไซน์สวยงามทันสมัย แข็งแรง ทนทาน พร้อมอุปกรณ์ครบชุดในกล่อง ทั้งถาดรองรับบัตร แท่นถ่วงน้ำหนักบัตร และสายเชื่อมต่อต่างๆ
มาพร้อมฟังก์ชันใหม่
การอ่านค่าผ่าน RFID จากแกน Ribbon พัฒนามาเพื่อทดแทนการใช้ IC ชิปแบบเดิม ไม่ต้องกังวลเรื่องการสลับชิปไปมา หรือปัญหาชิป Ribbon หายอีกต่อไป ระบบ RFID จะทำหน้าที่จดจำชนิดสี และนับจำนวน Ribbon ให้คุณโดยอัตโนมัติ สามารถบรรจุบัตรในช่องใส่บัตรได้มากถึง 100 ใบ มีการแจ้งเตือนเมื่อบัตรใกล้หมด รองรับการพิมพ์ทั้งแบบด้านเดียว และแบบ 2 ด้านเมื่อใช้ร่วมกับ Flipper Module
และยังมาพร้อมหน้าจอ LCM Control Panel ที่คอยแจ้งสถานะการทำงานอย่างละเอียด ยกระดับการพิมพ์บัตรของคุณให้ทันสมัยและง่ายกว่าเดิม โดย HiTi CS 270e สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่ม ติดต่อ The Compete ได้เลย
The Compete สวัสดีครับ